ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะครูจ๋าพามาเปิดคลิปที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนนะเป็นไงล่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่ใช่ไหมล่ะให้ดู360องศาของเรานะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง จึง โรงเรียนของเรานะคะอยู่ติดวัดจ้านะคะสีเขียวสดใสค่ะสำหรับเช้านี้นะคะเดี๋ยวครูจ๋าพามาดูค่ะว่ากิจกรรมยามว่างของเด็กๆเราเนี่ยนะคะก่อนเข้าแถวค่ะเขาทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลย หน้าโรงเรียนของเราจ้า เปิดมานะคะเราก็จะเจอกับคุณครูที่น่ารักค่ะ ยืนต้อนรับเด็กๆอยู่นะคะที่สำคัญจ้าคนนี้ใครจำไม่ได้บ้างเอ่ย <laughs> คนเก่งคนดังคนเก่าประจำโรงเรียนนะคะ นะเสียมจ้าวันนี้มีอุปกรณ์ด้วยจ้ะเจลนั่นเองค่ะ มาตรการป้องกันโควิดค่ะใครแพ้เจลนะคะก็ล้างมือก่อนเข้าโรงเรียนกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะ เดินไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาดูกันว่ากิจกรรมตอนเช้าของเด็กๆที่นี่ค่ะเขาทำอะไรกัน เจอแล้วเจอแล้วทุกคน สาวๆกลุ่มนี้ อุ๊ยคอซองไปไหนจ๊ะที่รัก เขามีอะไรอยู่ในมือกิมมิกอยู่ในมือค่ะ <laughs> Sticky rice ว่าไงคะก้องฮัลโหลฮัลโหลผู้ชายที่คิดว่าตัวเองหล่อที่สุดในม.5 ค่ะก้องและสาวๆของก้องนะคะกิจกรรมตอนเช้าของทุกคนทำอะไรบ้างคะตอนนี้ กินค่ะขนมค่ะอาจารย์เต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะที่รัก กลุ่มนี้นะคะเน้นกินค่ะนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะจ๊ะลูก สำหรับกลุ่มแรกค่ะมาดูค่ะว่าน้องๆม.ต้นนะคะเขามีความขยันเบอร์ไหนค่ะทุกคนคะทำการบ้านที่โรงเรียนทำเองหรือลอกคะไหนขอบอกหน่อย
ทำเองค่ะ
ทำเองจ้า นะคะในโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลยนะคะก็แค่แบบว่าเอาไว้ติดต่อเพื่อนค่ะนี่จ้าตั้งใจทำสุดๆค่ะวิชาอะไรเอ่ย คณิตศาสตร์คุณครู อะไรนะ โอ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะเป็นไงอ่ะ ไปต่อเลยจ้า เราก็จะเดินไปหาเหยื่อคนต่อไปกันนะคะเด็กๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครจะเป็นเหยื่อของเรา ในช่วงเช้านะคะประชาสัมพันธ์เสียงสวยนะคะเสียงเพราะค่ะก็จะเปิดเพลงบรรเลงนะคะพร้อมกับสาระน่ารู้นะคะให้กับเพื่อนๆพี่น้องของเราได้ มีอารมณ์สุนทรีก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนอย่างเข้มข้นนะคะในช่วงเช้าค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงของการพักผ่อนนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองค่ะหาของรับประทานกันนะคะเจอแล้วค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปกลุ่มนี้กันจ้า สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้กิจกรรมตอนเช้าของพวกหนูคืออะไรกันคะลูก
ทำงาน
โอ้ยการบ้านค่ะ การบ้านอีกแล้วทำงานค่ะ เป็นเด็กเรียนสุดๆ วิชาอะไรคะ
คณิตค่ะ
คณิตศาสตร์ของคุณครู
ปกป้อง
โอ้ยอีกแล้วว่ะสองกลุ่มอีกแล้วครูปกป้องทำอะไรกับเด็กเนี่ย เด็กน่ารักมากเลย ทำการบ้านของครูปกป้องอ่ะทุกคน อ่ะกลุ่มนี้บ้างนะคะ กลุ่มนี้พี่ใหญ่ค่ะ หลังจากที่น้องๆเขา ทำการบ้านกันมาดูว่าพี่ใหญ่ทำอะไรคะ อ๋อพี่ใหญ่เราเน้นกินนะคะแล้วก็เน้นอะไรคะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปั่นจักรยานค่ะ สายออกกำลังกายก็มานะคะ อย่ากินเยอะนะคะ เพราะว่ามันออกทางแก้มมาลูก อ่ะมาดูกันว่าแก๊งหน้าห้อง IP board เขาทำอะไรกัน อาหารเช้าอุ้ยทำไมมันแดงเบอร์นี้ล่ะลูก ฮะ มันแซ่บสุดๆ ว่าไงคะ กิจกรรมตอนเช้าของพวกหนูคือ
ตั้งวงเล่นเกม
นั่งเล่นเกมอ๋อค่ะ ประเทืองปัญญาก่อนที่เราจะเข้าห้องเรียนเนาะเกมที่ชอบเล่นที่สุดคือ อ๋อนี่ซ้อมไว้กีฬาสีใช่ไหม
แพ้แล้ว
อ่ะเดินมาดูแก๊งสาวๆหน้าห้องวิชาการ แก๊งสาวๆค่ะ สวัสดีค่ะ อาหารประจำของที่นี่คืออะไรคะลูก อาหารเช้าของพวกหนูคือ
น้ำค่ะ
น้ำกินน้ำอย่างเดียวก็อ้วนได้ เอ้ยไม่ใช่ ก็อร่อยได้ค่ะ ทุกคนค่ะแล้วนี่คืออาคารโดมศูนย์รวมนะคะ เรามาดูค่ะว่าเด็กๆค่ะ แต่ละกลุ่มที่เขานั่งสุมหัว เอ้ยไม่ใช่ เขานั่งเล่นกันอยู่ณที่นี้นะคะ เขาเล่นอะไรกันบ้างค่ะสำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เข้าแถวของพวกเราด้วยค่ะนะคะอ่ะเริ่มจากกลุ่มแรกค่ะ อุ้ยสนุกสนานเมามันมากเลยค่ะ ทุกคนไม่กล้าเงยหน้าแม้แต่นิดเพราะว่าอาจจะพลาดช็อตเด็ดได้ทำอะไรกันอยู่ลูก
เล่นเกมครับกำลังศึกษาก่อนเข้าแข่ง
โอ้โหกำลังรักษาความปลอดภัยให้กับ ชีวิตของตัวเอง เกมที่เล่นคือเกม ROV นี่คือซ้อมไว้กีฬาสีใช่ไหมโอ้โห มือฉมังอยู่แถวนี้นี่เอง ฝั่งนี้ละครับ เกมอะไรลูก เช่นกันนะคะ โอ้โห top 10 ค่ะ top 10 top มาก กลุ่มนี้ทำอะไรครับ ออกกำลังจะเข้าแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ เน็ตยังมาไม่ถึงนะคะ สู้ๆนะลูก แก๊งนี้เล่นอะไรกันอยู่คะ สวัสดีครับ เล่นอะไรกันอยู่ครับ เกมอะไรเอ่ย
ไม่ได้เล่นเกม
ไม่ได้เล่นเกมค่ะ แต่ทำอะไรไม่รู้ เล่นเฟรม อ่ะสามหนุ่มครับสามหนุ่มเล่นเกมอะไรครับลูก อ๋อยังครับครูจ๋าครับ ยังครับ ของผมเป็นเกมอะไรครับลูก
ครับนิวตี้อะ
เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะครูจ๋าไม่รู้จักค่ะ ทุกคน ส่วนอันนี้อ๋อไม่ได้นั่งเล่นเกมนั่งมอสาวอยู่ โอ้ นี่แบบว่าจริงจังมากนะคะ ถ้าตั้งใจเรียนเหมือนนั่งตั้งใจเล่นเกมนี่สุดยอดมากเลย เกมอะไรครับลูก
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเล่นได้ ส่วนสองคนนี้หางานอยู่หรือเปล่า หางานอยู่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ค่ะ หาเกมอยู่เหมือนกันค่ะทุกคน ทุกที่ค่ะ ทุกที่มีแต่เกมค่ะ เกมอะไรครับลูก
Free Fire ครับ Fire ครับ
ชื่อเกม
Free Fire ครับ
Free Fire โอ้ จ้ะนอกจาก ROV นะคะ ก็ยังมี Free Fire เดี๋ยวเรามาดูว่าคนที่เขาอยู่เดี่ยวๆก็ทำอะไร สวัสดีครับทำอะไรอยู่ลูก
ไม่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อนั่ง
นั่งรอเพื่อนนะคะอันนี้ยังเข้าเกมไม่ได้ค่ะ Wi-Fi ยังมาไม่ถึง สวัสดีครับ เกมฮิตของกลุ่มนี้คืออะไรคะ
แรง
ROV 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 และ ROV นอกจาก ROV ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล แก๊งนี้มีขนมมาขายด้วยจ้าทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ย นางจะสวยกว่าฉัน ไม่ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่ะกูจะถามหน่อยกิจกรรมตอนเช้าทำอะไรกันบ้างคะก่อนเข้าแถว เล่นโทรศัพท์แชทค่ะ คนอื่นว่าไงคะ อ๋อ ถ่ายรูปขายของอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ อัปเดต status ค่ะ ส่วนอันนี้ก็แชทกับใครก็ไม่รู้ค่ะ แชทไปเรื่อยๆ ส่วนด้านหน้านะคะก็ กิจกรรมที่ยังเป็นพื้นที่ว่างก็เล่นตะกร้อไปนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะกิจกรรมของเด็กๆของที่นี่ ในส่วนของคุณครูนะคะ อันนี้เราไม่ได้ยืนคุยกันแบบไร้สาระแต่อย่างใดนะคะ เราทำ PLC ในช่วงเช้าอยู่นะคะ ก็จะคุยกันว่า เอ๊ะ วันนี้ทานข้าวกันหรือยังเมนูอะไรบ้าง เออไม่ใช่ อ๋อ พี่เกดบอกว่างานค่ะ งานทั้งนั้นเลยนะคะ
กันนะคะ ก็เป็นเรื่องงาน
<laughs> น่ารักที่สุด อุ้ยตายละ หัวหน้ามาตรวจเวรค่ะ แต่ลูกน้องหายนะคะ ลูกน้องมัวแต่เดินอยู่ค่ะทุกคน โอเคค่ะ และนี่ค่ะคือกิจกรรมยามว่างในช่วงเช้าของเด็กๆของเรานะคะ วันหลังค่ะ เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆมา ครูจะพามาชมอีกนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย